โอ้มือเนอะ เอาละละละ
ขามือ หัวน้ำมาสะดุ้ง
วันนี้ นะครับกับหมายน้ำปิงกับนักปิกอีกแล้วนะครับผมไม่ นะปิกสั่งตามมาวันนี้เป็นไตโอ้ใจเย็นนะปิกครับใจเย็น โอ้โหมีคนทำท่าลงอย่างดีเลยนะฮะ นี่ฮะน้ำปิงครับไม่ธรรมดา โอเค นะครับสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็น ZONKER นะฮะน้ำปิกเขาใช้ popper นะครับผม ผมชอบใช้นี่เหยื่อสไตล์นี้ ZONKER เหยื่อขน
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. Is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind?
น้ำใสเห็นตัวปลา
Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
โอ้ โอ้ยปิ๊กมี่ โดนครับ วิ่งสวนขึ้นไปเลยครับพี่น้อง ใหญ่ด้วย มาแล้วฮะ มาครับ มาครับผม ดูด ZONKER เข้าไปนะครับ โอ้โห ดูด ZONKER เข้าไปนะครับ ในคอเลย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้โหไซส์สวยนะครับอืม ไอ้ยา ดูด ZONKER เข้าไปบุ๊บเลยนะครับ ในคอเลยพี่น้อง โอ้โห สุดยอดโดนจนได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับผม โอ้โห อยู่ในคอเลยนะฮะดูครับ ดูนะครับเข้าไปในคอเลยนะครับผม สวยงามครับผม กับกระสูบน้ำปิงนะครับหมายสวยๆนะครับ